เล่นกีฬาอย่างนายกสมาคม เล่นกีฬาอย่าง เบอร์โทรศัพท์
ฝึกอบรม ผู้ฝึกสอนและผู้ตัดสินกีฬาเกียรติจาก ทางสมาคม พิธีเปิดโครงการกำลังทยอยมาวันนี้ก็ขออภัยสำหรับทุกท่านผมก็มาหลายองค์กรหลายจังหวัดนะครับเข้าที่พักตอนนี้เช้าเพราะนั้นอาจจะ มีเกิดเหตุการณ์ทาง การเมืองนะครับ ศาลากลางหลังเก่านะครับจังหวัดมุกดาหาร บังเอิญว่า ศาลากลางก็
ของภาครัฐนักศึกษาประชาชน มีส่วนร่วม มีความรู้ความเข้าใจ กีฬาโกบอลให้มากขึ้น ได้มีส่วนร่วม เข้าฝึกอบรม เพื่อเป็นการขยายเครือข่าย ให้มีการยกระดับที่มีมาตรฐานเพิ่มขึ้น ผู้ให้การสนับสนุน 1 7 สมาคมคนพิการ และผู้ตัดสินกีฬาโกบอลขอกราบเรียนเชิญครับ
และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พร้อมทั้งศิลป์กีฬาโกบอล ตามที่ท่านนายกสมาคมกีฬาคนพิการจังหวัดมุกดาหาร ต้องมีการเอาใจใส่ส่งเสริมสนับสนุนอย่างจริงจัง จึงจะประสบความสำเร็จ ก็ขอยืนยันว่าดิฉันมีความยินดี ที่จะให้ความช่วยเหลือทุกอย่างตามความสามารถที่มีนะคะ และ ก็ขอชื่นชมศิลป์กีฬาโกบอล ตามเป้าหมายที่สมาคมได้กำหนดไว้การเข้าถึงในการเล่นกีฬาโดย ไม่มีการเลือกชนชั้นวรรณะหรือ
การพัฒนาเพื่อให้ ผู้ฝึกสอนและผู้ตัดสินนะครับ ได้มี มากขึ้นและยกระดับและความเข้าใจไม่ว่าในด้านคนพิการ ด้านคนตาบอด
วิทยาศาสตร์การกีฬานั้นมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าเป็นวิทยาศาสตร์อย่างเดียวนะครับ มันจะเป็นในเรื่องของจิตวิทยา การปฐมพยาบาลนะครับ เวชศาสตร์การกีฬานะครับ กลศาสตร์นะครับ จะมีหลาย ๆ เรื่องนะครับที่ทางด้านเคมีก็เกี่ยวข้องนะครับ มันจะใช้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์สลัวหน่อยนะครับจะได้เห็น ผมเตรียมมานี้นะครับอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ ได้ทันในงานอบรมนะครับ ก็ขอโทษ